เดี๋ยวนะ อีกเจ็ดวันผมจะอายุสามสิบแล้วนะฮะ วันนี้เปิดคลิปซะค่ำมืดเลยเพราะว่า ตลอดทั้งวันผมนอนป่วยฮะ ท้องร่วง คือเมื่อวานอะผมเดินเข้าเดินออกระหว่าง เตียงกับห้องน้ำถี่มาก จนเช้าเลย พอเช้าปุ๊บผมสั่งยามากิน แล้วก็นอนพัก เดี๋ยวยังแบบตื่นมากินข้าวเที่ยงบ้าง และนี่มื้อเย็นฮะ ตอนนี้ร่างกายก็ยังแบบเพลียๆอยู่บ้างนะ น่าจะขาดน้ำตาลแหละผมเลย ผมเลยซื้ออิชิตันมากินขวดหนึ่ง ก็ ถ้ากินข้าวเสร็จผมว่าน่าจะแบบ มี energy มากขึ้น ก็ว่าจะ เคลียร์งานสักหน่อย เดี๋ยวเอางานที่ด่วนที่สุดอะ จัดการไปก่อนนะ เออ แล้วผมมานั่งกินตรง ร้านเครื่องซักผ้านะ เพราะว่า ผมกลัวว่านั่งกินในห้องแล้ว ด้วยความเพลียของร่างกายผมอะ ผมอาจจะเผลอทำ ของที่ผมกินหกและผมก็ต้องแบบว่า ฝืนตัวเองมาเช็ดมาล้างอีก น่าจะเหนื่อยกว่าเดิมผมเลยแบบว่า save save ตัวเองไว้ก่อนก็คือ นั่งกินได้แหละ ถ้าเกิดมันหกมันอะไรขึ้นมาก็แค่แบบว่า เดินจากไปเลย โคตรเหี้ย ถ้าถามว่าเป็นเพราะอะไรอะเหรอ ผมว่าอาหารที่กินเมื่อวานอะไม่น่าใช่นะ ไอ้วาฟเฟิลกับ เตี๋ยวเรือไม่ไม่น่าใช่ละ เพราะมันปกติมาก ผมว่าน่าจะเป็นเพราะว่า สองวันก่อนผมกินหอยนางรมเยอะไปหน่อย ก็เลยแบบ จู๊ดเลย อย่ากินหอยนางรมเยอะนะทุกคน จริงๆผมคุยกับเพื่อนผมมันก่อนนะ มันบอกว่าโปรเจกต์เนี่ยแม่ง delay ไปหลายวันแล้ว แล้วพอกูยิ่งป่วยอ่ะ มันก็ยิ่ง delay ไปอีก ไม่รู้พรุ่งนี้อาการจะเป็นยังไงมั่ง แต่ว่าถ้าไม่ดีขึ้นผมลาป่วยนอนอยู่บ้านอ่ะ บ๊ายบาย